ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Ajex Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม cabal Mobile นะครับเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของดัน Map Part นั่นเองนะครับซึ่งดัน Map Part เนี่ยครับโอ้โหผมบอกเลยว่าใช้หากิน ยันเวล200แหละนะครับหากินได้เรื่อยๆนะครับสำหรับดันนี้นะ ซึ่งในตัวดัน Map Part เนี่ยนะครับมันจะมีบอสลับอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่รู้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูนะครับในส่วนของบอสลับนะ บอสลับตัวนี้นะครับ มันก็จะ อยู่ใน จุดที่มัน ไม่ใช่จุดปกตินะครับคือถ้าเรากด auto ไปนะครับมันก็จะหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงไหนผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ขั้นแรกนะครับเราไปซื้อใบดันมานะครับนี่นะ ใบดันก็จะอยู่ราคาประมาณ 400,000 กว่านะครับตอนนี้นะกดย้ายไปเลยนะครับ พอเราย้ายไปแล้วนะครับเราก็ เดิน quest ไปปกตินั่นแหละนะครับกดเข้าไปนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ถึงหรอกนะ ตรงนี้นะครับก็ให้เรา กด auto ไปได้นะครับตรงนี้นะ ถึงตรงนี้ก็ตีนะครับ ก็ให้เรากด auto ไปก่อนนะครับสำหรับตรงนี้นะ auto ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับบอส ของ Map Part นะครับมันก็จะมีออร่าสีม่วงๆอยู่นะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ เราตีไปเมื่อกี้ ตีไป2ตัวแล้วนะ ตัวที่3ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับ ดูง่ายนะครับสำหรับบอส ดัน55นะ อันนี้ผมขอเดินเอาแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตีเสานะครับ เรากด quest auto ไปเลยนะครับ กด auto ไปมันก็จะพาเราไปนั่นเองนะครับ เป็นเสาต้นนี้นะครับ เสาต้นนี้มันไม่ใช่เสาบอสนะแต่มันเป็นเสาคีนะครับ ก็ต้องตีอยู่ดีนั่นแหละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบอสลับแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรา กดเดินไม่ต้องเดิน auto นะ ถ้าเราเดิน auto ไปนะครับมันจะพาเราไปหาบอส ปกติ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าบอสปกติมันอยู่ไหน นี่นะครับบอสปกติมันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่ไอตัวออร่าสีม่วงเนี่ยนะครับ แต่ บอสลับของเรามันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรามองทางด้านขวามือนะครับถึงตรงนี้นะต้นไม้ตรงนี้นะจำไว้เลยเนี่ยมองไปขวามือครับมองไปทางนี้นะครับแล้วก็ให้เราเดินตรงเข้าไปเลยนะ ชัวทะลุพุ่มไม้เข้ามานะครับนี่นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับอีกตัวนะครับ เนี่ยนะครับตีมันได้เลยนะครับ ตีมันได้เลยนี่เรียบร้อยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ไปบอสปกติได้เลย กดออกไปนะครับนี่นะนี่นะ ก็เข้ามาตีตัวปกติของเราได้เลยนะ สำหรับดันเลเวล55นะครับก็ drop ของค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นหินนะครับ อัปเกรดคอฟอสคอนะครับ แต่ถ้าลง ตาไหน โชคไม่ดีก็จะได้เป็นชุดเป็น อาวุธไปนะครับ บอสเยอะนะครับสำหรับดันเลเวล55มันดีตรงที่ว่าบอสเยอะนะครับ มันมีสิทธิ์ลุ้น ของเยอะนั่นเองนะครับ ไปต่อเรื่อยๆนะครับไปต่อเรื่อยๆเลยนะ ชึบชึบชึบ สำหรับเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะ ดูดันเลเวลไหน ก็สามารถ ทักทายบอกกันเข้ามาได้นะครับผมอยากลงดัน เลเวลนี้เลเวลนี้นะครับ ถ้าผมไปไหวเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ แล้วก็ อยากจะดูอะไรจุดไหนก็สามารถ ทักกันเข้ามาได้นะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ทางคอมเมนต์นะ ไป นะครับ สำหรับ map Part นะครับก็จะมีบอสลับอยู่ตรงเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ตีนะครับมันก็ ถ้ามัน drop หินลงมานะครับมันก็จะเพิ่มหินมาให้เราอีกเม็ดหนึ่งเลยนะ แล้วถ้าเราพลาดนะครับไม่ได้ตีนะครับก็ถือว่า ขาดกำไรไปเลยแหละนะครับ ถามว่าได้กำไรไหมสำหรับดันนี้มันได้กำไรแน่นอนนะครับ ไม่มีขาดทุนหรอกนะครับ map Part โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับมี คำแนะนำดีๆนะครับก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปลองทำดูนะครับ ถ้ามันดียังไงก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับแบ่งปันกันมานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะได้ในส่วนของหินนะครับ ได้หินเหลืองมานะครับหรือว่าอัปเกรดคอโลนั่นเองนะครับ สำหรับรอบนี้ได้มา4เม็ดนะครับแล้วก็ฟอสคอนะครับ ฟอสคอโลอีก2ก้อนนะครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของชุดแล้วก็ อาวุธไปนะครับ ได้แค่นั้นนะครับ ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถือว่าไม่ได้ขาดทุนนะครับสำหรับ Map Part นะ ราคาหินตอนนี้ก็มีขึ้นมีลงนะครับสำหรับราคาหิน เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อน อัปเกรด core นะครับ เนี่ยนะครับ อัปเกรด ฟอสคอก็อยู่ 40,000 นะ แล้วก็อัปเกรด core ก็น่าจะไม่ถึง 30,000 นะครับ อยู่ที่ 20,000 นะครับ ตอนนี้ 22,000 เอ้ย 220,000 นะ ราคาของมันนะครับ ก็ยังถือว่าได้กำไรอยู่นะครับ เราซื้อดันมา 400,000 นะเมื่อกี้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ Map Part นะครับ ตีบอสลับนะครับ Map Part นะ สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน